ไปหาเห็ดพี่น้องเว้ยลงมาเห็ดอียางใหญ่อันนี้นะเห็ดพาลุมละเห็ดนาเละเห็ดเบิ่อเข่าเห็ดละโง่เออเห็ดดินอันนี้นะดอกง่ายๆนี่เห็ดดินนี่นี่นี่เห็ดนาเละเห็ดกาแฟคนตกห้ามรู้มันสหนาวไปเลยเห็ดละโง่อันนี้นะออกแต่ลายมือแล้วนู่นนี่ไข่บัลลุมถมเลยจะเหม็นไปลายวานนี่ก็ปัดโทษโตเตอพอดีเนาะ เคนี่องแกงตะมันอันเด็ดดวงอ่งี้เห็ดเผ่งนี่กูส่แกงตะมันได้บ่ใส่ใส่เหละหกได้ไหมคนโตห้ามล้มันละเละหมดเห็ดเิ่งนะเห็ดปลาเดินชูปลาเอาเดินเห็ดชวนตรงนเด้อนุไปอีกปะเขาอยวกินเห็ดเผ่งดิาสวีงมาถไปโลดปนคนโต เยอะแยะมากมายหนาหนึ่งคนตกลงมาถือมันมันเละไปเลยกระ้างไปครแกงเห็ดละงมมันห่วยแล้วคุณผู้ใหญ่ไปล่างเห็ดแล้วก็แกงเห็ดบาอันมาอ